Baby Bedtime Story นิทานเรื่อง แมวยอดนักสืบ ตอนคดีขนมปังที่หายไป ในเมืองเฟลินที่สงบสุข มีแมวเบนจามินยอดนักสืบที่เก่งที่สุดในเมือง เบนจามินมีเพื่อนร่วมทีมที่มีความสามารถมากมาย ได้แก่ นายกแม็กซ์ ผู้กองเคน ทอมมี่ และมินนี่ พวกเขาร่วมกันสืบสวนคดีต่างๆ เพื่อให้เมืองปลอดภัยและสงบสุข เช้าวันหนึ่ง เมืองเฟลินตื่นขึ้นมาพบว่าขนมปังจากร้านเบเกอรี่ชื่อดังที่ชื่อว่าฟูฟูเบเกอรี่หายไปทั้งหมด ทุกคนในเมืองต่างตกใจและกังวลว่าพวกเขาจะไม่มีขนมปังทานในมื้อเช้าอีกต่อไป นายกแม็กซ์เรียกทีมทั้งหมดเพื่อประชุมเพื่อตามหาขนมปังที่หายไป เขาพูดด้วยสีหน้าที่มีความกังวลว่า เราต้องสืบสวนเรื่องนี้เพื่อให้ชาวเมืองได้รับขนมปังกลับมา เบนจามินพยักหน้า ใช่ครับนายก เราจะสืบสวนเรื่องนี้ทันที การสืบสวนเริ่มต้น เบนจามินและทีมของเขาเริ่มต้นการสืบสวนที่ร้านฟูฟูเบเกอรี่ พวกเขาพบเจ้าของร้านแมวที่ชื่อว่าฟูฟูที่กำลังเศร้าและกังวลใจ ฟูฟูกล่าวพร้อมทั้งมีน้ำตาคลอว่า ขนมปังของฉันหายไปหมดเลย ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว ผู้กองเคนปลอบใจ ไม่ต้องห่วงฟูฟู เราจะทำทุกอย่างเพื่อหาขนมปังกลับมาให้คุณ มินนี่สังเกตเห็นรอยเท้า ดูสิ มีรอยเท้าเล็กๆบนพื้น แสดงว่ามีใครบางคนมาขโมยขนมไปเมื่อคืน เบนจามินและทีมของเขาติดตามรอยเท้าที่พบในร้าน พวกเขาเดินผ่านถนนไปในเมือง ไปจนถึงสวนสาธารณะ และพบกับแมวตัวหนึ่งที่กำลังซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ทอมมี่กระซิบ นั่นไง แมวตัวนั้นต้องมีส่วนเกี่ยวข้องแน่ๆ เบนจามินยิ้ม เราต้องคุยกับพวกเขาเพื่อหาความจริง เบนจามินและผู้กองเคนเข้าไปหาแมวตัวนั้นและเริ่มต้นการสืบสวน เบนจามินถามแมวตัวนั้นอย่างนุ่มนวล สวัสดีครับ คุณเห็นอะไรแปลกๆในสวนนี้เมื่อคืนหรือเปล่า แมวตัวนั้นทำท่าทางตกใจ ผมเห็นแมวตัวหนึ่งมาเอาขนมปังไป แต่ผมกลัว เลยไม่ได้ทำอะไร ผู้กองเคนถามต่อว่า คุณจำได้ไหมว่าแมวกลุ่มนั้นไปทางไหน แมวตัวนั้นชี้ไปทางทิศเหนือ พวกเขาไปทางนั้นครับ ทางโรงนาเก่าที่อยู่นอกเมือง เบนจามินและทีมของเขารีบไปที่โรงนาเก่าที่อยู่นอกเมือง เมื่อมาถึง พวกเขาพบว่าแก๊งแมวจรจัดกำลังแบ่งขนมปังกันอยู่ นายกแม็กรีบออกคำสั่งทันที เราต้องทำงานอย่างเงียบๆและรวดเร็วเพื่อไม่ให้พวกมันมีโอกาสหนี ผู้กองเคนพยักหน้า ทุกคนพร้อมหรือยัง ทีมทุกคนตอบรับพร้อมเพรียง เบนจามินวางแผนให้ทีมแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเข้าไปทางประตูด้านหน้า อีกกลุ่มรอบเข้าไปทางหน้าต่างด้านหลัง เบนจามินออกคำสั่ง เคน มินนี่ ทอมมี่ เข้าทางหน้าต่าง ฉันกับนายกแม็กซ์จะเข้าทางประตูหน้า เมื่อเราได้ยินเสียงของพวกคุณ เราจะบุกเข้าไปพร้อมกัน ทุกคนพยักหน้าและเคลื่อนไหวไปตามแผน เบนจามินและนายกแม็กซ์เข้าทางประตูหน้า ในขณะที่เคน มินนี่ และทอมมี่รอบเข้าไปทางหน้าต่างด้านหลัง ภายในโรงนา กลุ่มแมวจรจัดกำลังแบ่งขนมปังที่ขโมยมา พวกมันไม่มีใครสังเกตเห็นการเข้ามาของกลุ่มของเบนจามิน เบนจามินกระซิบบอกทุกคนว่า รอจนกว่าพวกเขาจะรอบเข้ามา แล้วเราค่อยบุกพร้อมกัน เมื่อทีมของเคนแอบเข้ามาและพร้อมแล้ว เบนจามินให้สัญญาณพร้อมกับตะโกนว่า บุก ทีมเบนจามินพุ่งเข้ามาจากสองข้างทาง เสียงสุนัขเห่าและแมวร้องทำให้แก๊งแมวจรจัดตกใจ นายกแม็กซ์คำรามขึ้นว่า ยกมือขึ้น คุณถูกจับแล้ว ผู้กองเคนจับหัวหน้าแก๊ง อย่าขยับ คุณไม่สามารถหนีไปไหนได้ ทีมของเบนจามินทำงานร่วมกันอย่างรวดเร็ว พวกเขาจับแก๊งแมวจรจัดได้ครบทุกตัวและใส่กุญแจมือ แมวจรจัดทุกตัวถูกนำตัวไปยังจุดรวบรวม เบนจามินมองรอบๆ แล้วพูดว่า ขนมปังอยู่ที่นี่หมดแล้ว เรานำกลับไปที่ฟูฟูเบเกอรี่ได้ มินนี่ยิ้ม และพูดว่า เราทำสำเร็จแล้ว ทีมของเบนจามินนำขนมปังทั้งหมดกลับไปที่ฟูฟูเบเกอรี่ในเช้าวันรุ่งขึ้น ชาวเมืองเฟรินต่างดีใจและขอบคุณทีมของเบนจามินที่สามารถนำขนมปังกลับคืนมาได้ ฟูฟูน้ำตาคลอ ขอบคุณมากค่ะ คุณเบนจามินและทุกคน คุณช่วยให้เมืองของเรากลับมามีความสุขอีกครั้ง นายกสแม็กยิ้ม ไม่เป็นไร มันเป็นหน้าที่ของพวกเรา เบนจามินยิ้มตอบ ถ้ามีปัญหาอะไรอีก อย่าลังเลที่จะบอกพวกเรานะ ชาวเมืองเฟรินกลับมามีความสุขอีกครั้ง ขนมปังถูกแบ่งให้กับทุกบ้าน ทีมเบนจามินได้รับคำชมเชย และรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จของพวกเขา พวกเขาพร้อมที่จะสืบสวนคดีต่อไปด้วยความมั่นใจและความตั้งใจ ในการปกป้องเมืองของพวกเขาอย่างดีที่สุด ถ้าทุกคนชอบเรื่องราวของแมวยอดนักสืบเบนจามิน อยากรู้ว่าคดีต่อไปของยอดนักสืบและทีมจะเป็นอย่างไร อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปนะคะ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ